รายการสภาโจ๊กเป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้น อย่าดราม่าเพราะมาม่ากินเยอะๆอาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารได้
เปิดประชุมครับ ท่านสมาชิกสภาโจ๊กที่เคารพทุกท่านครับ บรรยากาศวันนี้ก็คึกคักเหมือนเดิมครับ ท่านสมาชิกมาประชุมกันพร้อมเพรียงเต็มสภานะครับให้สมกับที่ พี่น้องเลือกท่านเข้ามานะครับทำหน้าที่ในสภาให้เต็มที่ครับท่านนายกได้ให้เกียรติกับพวกเรามากนะครับ เด็กนักเรียนยังมาส่งถึงสภานะครับแสดงว่าติดใจท่านในการสอนคณิตศาสตร์นะฮะ โอ้ต้องครับท่านนายกครับอ่า นี่คือ ครูพันธุ์ใหม่นะ ท่านทำหน้าที่อย่างที่พวกเราในสภาได้เห็นกันอยู่นะครับ วันนี้ เป็นการพูดคุยกันในเรื่อง ทางเลือกของผู้ว่า CEO นะครับ
ไป
การกระจายอำนาจไปถึงผู้ว่า
ไปที่ไหนก็ไป มีปัญหามากมายไม่
CEO
มันไม่ร้อน มันร้อนตรงไหนมันใส่หมวก แดดมันไม่มีหรอ เออมันมีแต่ฝนน่าจะเอาร่มมากาง เออแยกกันบ้างสิมันรูมันนิดเดียวมันจะเดินไงอ่ะ เออเออเออเอาเอาไปไปไปนะ ตาก็ไม่ดีใส่หมวกเออดีจ้ะดี มีปัญหามากมาย <coughs> อย่าไปสักยันต์นะหนูนะ หลายคนแล้วผู้หญิงสักยันต์แล้วเลยแล้วไม่มีสามี
มันมันมันยังไงครับสักยันต์แล้วไม่มีสามี
สักยันต์แล้วมันไม่มีสามีไม่มีลูกมันแทงไม่เข้าหรอกเอ้ย เออเอาเอา
พอใหญ่โตป่านนี้แล้วยังไม่รู้ช่องทางอีกเหรอ
เออมีปัญหาเออวันดีวันดีเอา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 วันดีวันดีเออมีปัญหามากมายสักยันต์
วันนี้แต่งตัวเป็นนักเรียนมา
มากมาย อ่าอ่าอ่า
เข้าใจว่าท่านคงจะไปศึกษาเรื่อง CEO มาอย่างเต็มที่นะ ครับในช่วงแรกของการอภิปรายนะครับผมจะได้เรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กล่าวนำการอภิปรายขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานแล้วก็เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมเองต้องขอขอบคุณที่เพื่อนสมาชิกวันนี้ได้มาประชุมกันพร้อมเพรียงกันนะครับ ก่อนที่วันนี้จะเริ่มการอภิปรายนะครับในเรื่องหัวข้อผู้ว่า CEO นั้นผมเองก็อยากจะสรุปเรื่องความคืบหน้าในการเตรียมตัวประชุมเอเปกซึ่งจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับในวันที่ ยี่สิบ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เรื่องแรกนะครับที่ผมอยากจะชี้แจงนะครับในสภาแห่งนี้ก็คือเรื่อง มาตรการรักษาความปลอดภัยของผู้นำแต่ละประเทศนะครับซึ่งในมาตรการนี้เนี่ยผมเองก็ได้รับให้มอบหมายทางพ่อใหญ่และก็ท่านสารวัตรเป็นผู้รับผิดชอบดูแลโดยตรง ซึ่งเท่าที่ได้รับแจ้งมาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมีการเตรียมพร้อมอย่างดีมากนะครับมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถึง สามหมื่น คนที่คอยดูแลอย่างไรก็ตามเนี่ยในการเตรียมการที่จะเกิดขึ้นในการประชุมอาทิตย์หน้านี้แม้กระทั่งพ่อใหญ่เองหรือบรรดาข้าราชการตำรวจหรือใครก็ตามเนี่ยได้ทำงานกันอย่างจริงจังแล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยช่วยตบมือให้กำลังใจทุกท่านที่ทำงานด้วยครับ ส่วนในเรื่องที่สองในเรื่องของการเตรียมตัวก็คือในเรื่องของความพร้อมของกรุงเทพมหานครนะครับผมเองต้องขอชมเชยนะครับผู้ที่เตรียมการนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับไม่ว่าจะเรื่องของความสะอาดในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยของกรุงเทพนะครับในเรื่องของการจราจรเช่นเดียวกันนะครับผมขอให้พวกเราทุกคนตบมือให้กับทุกทุกคนทุกท่านที่เกี่ยวข้องครับ และที่สำคัญที่สุดผมขอใช้โอกาสนี้นะครับผ่านทาง <coughs> การแพร่ภาพสู่พี่น้องประชาชนนะครับ ผมขอ วิงวอนนะครับขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนตระหนักถึงการประชุมในสัปดาห์หน้าที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการประชุมที่สำคัญมากนะครับถ้าเราพี่น้องประชาชนทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับเราสามารถทำให้บรรดาชาวต่างชาติเนี่ยได้รับทราบว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีความยิ้มแย้มนะครับมีประเทศที่มีความเป็นระเบียบนะมีวัฒนธรรมที่ดีมีจิตใจที่ดีงาม ก็จะส่งผลในทางด้านการท่องเที่ยวส่งผลในทางด้านอื่นๆอีกมากมายในระยะยาวขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนร่วมมือช่วยกันขอให้ตบมือให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ สำหรับประเด็นในวันนี้นะครับที่เราจะอภิปรายเรื่องผู้ว่า CEO ผมก็เองก็อยากจะขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าการที่เราจำเป็นจะต้องมีผู้ว่า CEO นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับและเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นซึ่งเราได้ทำให้เกิดขึ้นแล้วในวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นวิสัยทัศน์ซึ่งทางรัฐบาลมองเห็นแล้วว่าถ้าหากเรากระทำการช้ากว่านี้เนี่ยเราไม่มีทางไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะไปต่อสู้กับเวทีการค้าโลกได้เพราะความสำคัญทั้งหมดเราจะมอบให้กับผู้ว่าแต่ละจังหวัดเป็นผู้บริหารทางด้านเชิงนโยบายนะครับในเรื่องของการบริหารเอาจุดแข็งของแต่ละจังหวัดมาเป็นจุดชี้นำนะครับเพิ่มรายได้เพิ่มเศรษฐกิจให้แต่ละจังหวัดซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีการวัดผลแต่ละจังหวัดเป็นต้นไปซึ่งรายละเอียดในการอภิปรายในครั้งนี้ผมเองก็ได้มอบหมายหน้าที่นะครับให้บรรดารัฐมนตรีที่รับผิดชอบชี้แจงในวาระต่อไปขอบคุณมากครับท่านประธาน
ท่านที่ปรึกษาฝ่ายรัฐบวมนะครับ เรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับเปิดเปิดไมโครโฟนด้วยครับ
เอ่อผม ขอบคุณครับท่านประธานครับ ผมมีข้อมูลสนับสนุนท่านนายกนะครับ สำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรม ซี อี โอ บางท่าน ไม่รู้ ต้องยอมเรียน ไม่ต้องกลัวเสียหน้า อย่าอายที่จะเรียนรู้ เพราะว่าความรู้ ทำให้องอาจครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ความรู้ทำให้องอาจนะครับไม่ทำให้คนอื่นเลยนะให้องอาจคนเดียวนะ ท่านสมาชิกสภาโจ๊กครับ ผมพยายามที่จะควบคุมจำนวนสมาชิกที่จะอภิปรายนะครับก็ต้องขอเรียนย้ำว่าระดับผู้นำนั้นต้องอภิปรายกันทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านเป็นคนที่ทำให้เราเข้าใจง่ายครับเพราะว่าท่านจะอภิปรายเป็นข้อๆนะครับเรียนเชิญท่านผู้นำฝ่ายแค้นครับเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ตามที่คณะท่านนายกได้มีการปกครองแบบเบ็ดเสร็จ แบบบูรณาการ หรือเรียกกันว่าผู้ว่า ซี อี โอ นั้น ทางพรรคฝ่ายแค้นของเรา ก็มีความเห็นพ้องต้องกันอยู่สามประการด้วยกัน ประการแรกเราเห็นว่า แต่ละจังหวัดจะมีการพัฒนาไปได้ ด้วยดี ผู้ว่าก็ ก็ก็ต้องเป็นที่ยอมรับของประชาชน ประการต่อมา วันนี้แต่ละจังหวัดนั้น น่าเป็นห่วงเพราะประเทศจะก้าวไกล ผู้ว่า ซี อี โอ ไทยก็ก็ก็ต้องไม่อ่อนแอ และในประการสุดท้าย อนาคตผู้ว่า ซี อี โอ จะเชื่อมั่นได้แน่หรือไม่อย่างไร ฝ่ายแค้นของเราก็ก็ ก็จะติดตามผลงานกันต่อไป ก็ก็ก็ เห็นจะมีเพียงแค่นี้แล้วครับท่านประธานขอบคุณครับ
ร่วม